สวัสดีเพื่อนๆวันนี้ Google Doodle เปิดตัวซีรีส์อีกครั้งเพื่อขอบคุณผู้ช่วยเหลือ Coronavirus ในขณะที่โควิด สิบเก้า ยังคงส่งผลกระทบต่อชุมชนต่างๆทั่วโลก ผู้คนต่างมารวมตัวกันเพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกันมากกว่าที่เคย Google เปิดตัวชุด Doodle เพื่อเชิดชูและยกย่องผู้ที่อยู่ในแนวหน้า วันนี้เราอยากจะบอกว่า ถึงแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านขอขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้โปรดชอบวิดีโอนี้และสมัครรับข้อมูลจากช่องของฉัน